ใครยังไม่ได้ดูฮงรังนะ ฮงรัง ใช่ ไปดูซะ บอกเลยใน Netflix สนุกโคตรเลย คือถ้าชีวิตตอนนี้นะ ว่างๆนะ แล้วไม่มีอะไรทำนะ แล้วอยากจะติดซีรีส์เกาหลีนะ คุณติดได้เลย เพราะว่างอมแงมแน่นอน เพราะว่ามาทีเดียวกี่ตอน 6 ตอนหรือ 11 ตอนไม่รู้ แต่รัวๆยาวๆแบบไม่ได้พักอะเรื่องราวของฮงรังก็คือว่าเป็น นายน้อยที่อยู่ในบ้านคนรวย แล้วอยู่ดีๆเนี่ย ตอนเด็กเนี่ยก็ถูกพลักพรากออกไป เสร็จปุ๊บเนี่ยพ่อแม่ก็ตามหานู่นนี่นั่นแล้วคือแบบรวยชิบหายบ้านรวยแบบรวยมากๆเลยไม่ detail ไปหาดูเอาเองแล้วกันนะ ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่รวยเนี่ยพ่อก็เลยไปรับ คือนางจะมีพี่สาวด้วย นางจะมีพี่สาวกัน แล้วก็โตมาด้วยกันทีเนี้ยก็คือหายไปทุกคนก็โศกเศร้า แม่ก็ติดฝิ่นนู่นนี่นั่น จนงอมแงมไปหมด จน พ่อเนี่ยก็ต้องรับลูกบุญธรรมมา แล้วก็ให้มาดูแลกิจการนู่นนี่นั่นอีลูกบุญธรรมก็ทำดีมาก ก็คือหล่อมาก ก็คือทำดี ดูแลกิจการได้ดี จนวันหนึ่งเนี่ย ก็คืออีแม่เนี่ยก็คือแบบฝิ่นจนแบบว่าเพ้อไปหมดแล้ว ร่างทรงเนี่ยก็เดินมาบอกอีแม่ว่าเดี๋ยวจะมีคนหนึ่งเนี่ย มากลับมาหาเป็นแขกนู่นนี่นั่น ให้ทำตัวให้พร้อม อีแม่ก็มีสติขึ้นมาปึ้ง เสร็จปุ๊บก็กลายเป็นพระเอกเนี่ยเข้ามาในบ้านหลังนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยเข้ามาดูตัวว่าใช่นายน้อยฮงรังที่หายไปหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังไม่เจอสักทีจนเจออีพระเอกเนี่ย คือรูปประทันรูปแบบ เขาเรียกว่ารูปร่างการตรวจร่างกายนู่นนี่นั่นเนี่ยก็คือผ่านฉลุย แต่ก็เป็นข้อเป็นที่สงสัยของคนในบ้านโดยเฉพาะพี่สาวที่เป็นนางเอกและ ลูกใหม่ ที่แบบว่าเป็นลูกบุญธรรมที่พ่อเก็บมาเลี้ยงว่าเอ๊ะตัวจริงหรือเปล่าส่วนแม่เนี่ยก็คือเชื่อ 100% อยู่แล้วแต่ว่าแม่กับพ่อเนี่ยเขาเสียกันนะตระกูลสองตระกูลเนี้ยเหมือนจะรักกันแต่จริงๆแต่งงานกันแต่เหมือนจะรักกันแต่ว่าข่มกันอยู่อีพ่อก็อยากให้ลูกบุญธรรมเนี่ยขึ้นอีแม่ก็รักลูกจริงก็อยากให้ลูกจริงเนี่ยต้องกลับมา comeback แต่เรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณต้องไปติดตามเพราะว่า มาดูพร้อมๆกันว่าพระเอกที่กลับมาเนี่ยฮงรังเนี่ย คนนี้เนี่ยใช่ตัวจริงหรือเปล่า แต่ พูดกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่คือมันแบบ <coughs> มันแบบคุณต้องคือนางเอกมันก็สงสัยใช่ไหมเพราะมันเติบโตมาด้วยกันน่ะ แต่ มันจะมีจุดที่แบบเฮ้ย อันนี้ใช่ เฮ้ยเขาเคยทำแบบนี้ เฮ้ยเขาเคยพูดแบบนี้เฮ้ยเขาเคยทำท่าทางแบบนี้ตอนเด็ก เฮ้ยหรือว่าไม่ใช่หรือว่าใช่ ดูอดทนดูไป แต่มันสนุกตั้งแต่ตอนต้นเลยนะ แต่ EP ที่ 4 เท่านั้นแหละ คุณจะรู้ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น ห้าม spoil นะคะ บอกเลย ห้าม spoil ดูได้ที่ Netflix นะคะ แล้วก็อะไรต่างๆ นานาก็ไปหาดูเอาละกัน สนุกจริงแก งอมแงมแน่นอน ถ้าชีวิตมันว่างๆ เปิดใจเลยค่ะ ไหลไปยาวๆ นี่สลับดูระหว่างอีปราสาทหลอนวิญญาณเลยนะ ที่แบบว่าพระเอกเป็นแบบอิมุกีอ่ะ เออ ที่เป็นพญานาคอ่ะ นี่พอชวนลางไว้ก่อน 4 ตอน เพราะว่ากลับไปดูยายอีมูกีก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจบไว ตื่นเต้นจริง ไปดู